สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปกันกับอีกมินิเกมอีกส่วนหนึ่งเนาะเป็นส่วนของแบบจำลองประดิษฐ์ซึ่งมินิเกมตรงนี้มันจะเปิดมาก็ต่อเมื่อคุณสำเร็จ quest ในของกิจกรรมนี้ในฉากแรกนะคะถ้าจะดูว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ก็ลองไปดูในคลิป <laughs> เดี๋ยวเรา ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายละกันค่ะคุณสำหรับอันนี้แบบจำลองประดิษฐ์เราจะ quest มันจะ run ขึ้นระหว่างที่คุณเล่น quest เนื้อเรื่องวันแรกนะคะ เล่นไปประมาณหนึ่งเนาะก็ไม่ต้องเล่นทั้งหมดก็ได้เนาะคุณแต่ว่า เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมคือมันต้องไปยัง quest ด้วยนะคะ แล้วก็ให้กดให้เขานำทางไปเลยนะคะ quest ก็จะอยู่ในโซนใกล้ๆกับที่เรา ต้องผ่านเนี่ยแหละคุณ <laughs> ที่เราต้องผ่าน ที่เราต้องผ่านเนื้อเรื่องมานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาต teleport กลับไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็ตัวกิจกรรมอ่ะมันจะเปิดครบหมดก็ต่อเมื่อ ตอนต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คุณยังไม่สะดวกเล่นในช่วงวันแรกๆอะไรประมาณนี้ก็รอให้ถึงช่วงวันกลางๆก่อนก็ได้นะคะ เพราะกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมีเวลาทั้งอัปเดตเลยคุณ แต่ถ้ามาเล่นช่วงท้ายๆเราไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งแล้วยังต้องสำรวจพื้นที่อะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องมาคุย quest กับคุณคนนี้นะคะซูดี ว่าไงคุณซูดียินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติขอต้อนรับ แขกผู้ทรงเกียรติขอต้อนรับสู่ป่าประทานพรคุณมาเที่ยวเล่นในป่าหรือมาเข้าร่วมการแข่งขันกระโดดในสระเรนซองแต่ไม่ว่ายังไงขอให้คุณมีความสุขนะอย่าลืมหลีกเลี่ยงมังกรยักษ์ตัวนั้นที่ไม่รู้ว่าจะโผล่มาตอนไหนด้วยนะอย่าให้มันมาถ่วงเวลาของคุณ ก่อนหน้านี้ฉันยังกะจะมอบโมเดลกระดาษให้กับมังกรตัวนั้นด้วยเนี่ย บางทีอาจจะทำให้มันอารมณ์ดีขึ้นได้บ้างอะนะและไม่มาเป่าชั้นวางของฉันจนล้มอีกอะแต่ว่ามังกรตัวนั้นดูเหมือนจะไม่ชอบที่ฉันตะโกนเรียกเท่าไหร่นะมันเอาแต่บินหนีไปทุกทีเลย โอ้ให้ตายสิฉันลืมแนะนำผลงานชิ้นเอกของฉันกับชั้นวางอันยอดเยี่ยมนี้ให้คุณคุณลองดูที่ตู้มหัศจรรย์ทางซ้ายมือนี่โมเดลกระดาษทั้งหมดที่ฉันทำจนถึงตอนนี้มันอยู่ในนั้นแล้วเพื่อที่จะสร้างพวกมันได้นะฉันเดินโอ้ต้องบอกว่าฉันกระโดดเดินทางไปทั่วโลกและได้รู้จักกับเพื่อนมากมายอย่างเช่นแคลนซี่เจ้ากระรอกบินที่ชอบลากฉันไปลอยเล่นในกระแสลม เดวิดไหมที่ชอบสร้างโมเดลเหมือนกับฉันแน่นอนว่ายังมีอโลกที่ชอบทำหน้าเคร่งขรึมตลอดด้วย พวกเขาน่ะใจกว้างมากยอมให้ฉันสร้างโมเดลกระดาษโดยอ้างอิงต้นแบบจากพวกเขานะเพื่อที่จะได้แบ่งปันของเล่นน่าสนใจนี้กับทุกคนในลาอ้าวรับเหรียญเส้นทางดาราเหล่านี้ไปถือซะว่าเป็นของขวัญต้อนรับจากฉันเอามันไปใส่ในกล่องตู้มหัศจรรย์แล้วก็หมุนที่จับดูซิว่าหยดน้ำค้างจะมอบของขวัญรางวัลอะไรให้กับคุณกาชาด้วยเหรอ <laughs> แต่ถ้าคุณใช้เหรียญเหล่านี้หมดแล้วยังอยากหมุนตู้มหัศจรรย์อีกแล้วก็คุณต้องหาวิธี หาเหรียญมาเองแล้วล่ะเนาะส่วนจะเอาเหรียญมาได้ยังไงก็คุณลองไปถามเพื่อนๆของฉันดูก็ได้พวกเขาต้องมีไอเดียนะหลังจากได้รับของขวัญแล้วคุณสามารถเอาไปวางบนชั้นวางอย่างดีที่อยู่ด้านหลังฉันตรงเนี้ยเนี่ยได้ <laughs> ทางขวามือเนี่ยคุณ ถ้าจะพูดให้ถูกแล้วก็ชั้นวางนี้ต่างหากที่เป็นแรงผลักดันให้ฉันสร้างตู้มหัศจรรย์และโมเดลกระดาษขึ้นมา แต่เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน ถ้าคุณต้องการฉันก็ยินดีเล่าให้คุณฟังทีหลังนะ ตอนนี้เชิญคุณหมุนตู้มหัศจรรย์ก่อนเถอะ หยดน้ำค้างที่อยู่ข้างบนขอให้คุณ ที่อยู่เบื้องบน ขอให้คุณ <laughs> ได้รับของขวัญที่อยากได้ ผิดเปลี่ยนมูด <laughs> พูดผิดมูดแบบหมดเลยคุณ และมีความสุขตลอดทั้งวันนะครับ อธิบายวิธีเล่นเลยไหมคะ ในกิจกรรมเนาะคุณนักเดินทางสามารถเข้าร่วม gameplay ความรู้มากล้นและรับเหรียญเส้นทางดาราได้ ซึ่งสามารถนำไปสร้างแบบจำลองประดิษฐ์เพื่อรับโมเดลต่างๆได้ อุ้ยแล้วแบบจำลองโลกนิทานที่เกี่ยวข้องกับธีมแต่ละพื้นที่สามารถนำไปจัดวางบนชั้นวางอย่างดี อันเนี้ยคุณ ในช่วงเวลากิจกรรมก็สามารถนำแบบจำลองนิทานที่มีอยู่ไปแลกกับเพื่อนได้ เอาเล่นกับเพื่อนด้วยเหรอ แล้วอันนี้ก็คือเราต้องสร้างแบบจำลองประดิษฐ์ 15 ครั้ง โอ้โห แล้วอันอื่นยังไม่ปลดล็อกด้วย มีส่วนที่ยังไม่ปลดด้วยนะคุณ มีแลกเปลี่ยนแบบจำลอง <laughs> และมอบให้ความต้องการของเพื่อน เพื่อนที่ยังไม่ได้ตั้งค่าก็คือยังไม่ได้เล่น quest นั่นเองคุณนะ แล้วส่งแล้วเรารับได้ ดูแต่ละคน <laughs> รู้ว่าของมันขาดเนอะ ก็มีสร้างแบบจำลอง 15 ครั้ง แล้วก็ รวมถึง มีวางแบบจำลอง8 อันด้วยเนาะคุณ ส่วนรางวัลก็จะได้เป็นชั้นวางอย่างดี ฮะ เอ้าเราจะได้ชั้นวางมา3ชั้นเลยเหรอคุณ ทำไมอ่ะอ๋อแต่ต้องเป็นอันที่เราอันนี้ไว้แต่อันเนี้ยเรามีเหรียญเส้นทางดาราอยู่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเหรียญแล้วก็มีประเภทแบบจำลองทั้งหมดมี39อันเลยเหรอโอ้แต่ละเซตก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะวางเป็นเซตอะไรเนาะแสดงว่าทุกอันสามารถเอาไปวางบนชั้นวางได้เฮ้ยอันนี้น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะคุณเฮ้ยน่ารักน่ารัก อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่มันไมค์ครับ <laughs> นี่น้องนกน้องนกกระจอกนกกระจอกน่ารักที่สุด <laughs> อันนี้ก็เพราะฉะนั้นเรามาเล่นแบบจำลองประดิษฐ์แล้วก็หนึ่งครั้งสร้าง5ครั้งใช้25อัน เราจำนวนครั้งที่เหลือ30อันสร้าง5ครั้งแต่ละครั้งคือเราสร้างได้เท่าไหร่อ่ะหุย คุณ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้เรียกโชคดีหรือไม่โชคดียังไงอุ้ยได้นกมาน่ารักจังเลยแล้วก็ เราสามารถสร้างได้อีกนะคุณ ข้ามแอนิเมชันก็ได้กดข้ามได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบเนาะ แล้วก็สร้างมาได้อีกเนาะ อันนี้ก็คือข้ามมาเลย <laughs> มันตัวนี้มันซ้ำหรือเปล่าเนี่ย โอเคเหรียญหมดแล้ว แล้วเราสามารถเอามาจัดวางได้ คุณชั้นบน ชั้นบนอันที่สอง ชั้นบนอันนี้ ชั้นบนอันที่สองเป็นน้องนี้ นี่ไงน้องออกจะน่ารัก แล้วก็ชั้นกลางเป็นกบ ชั้นกลางมีกี่อัน มี3อัน ชั้นกลางเป็นกบ วิตัว เดี๋ยวไม่เอาตัวนี้ละกันคุณ แล้วก็ชั้นกลางนี้มีบริวารเนาะ ชั้นล่างเอาเป็น มันมี2อัน ชั้นล่างเป็นน้องกระรอก อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นใบบัว แล้วก็ เอาเป็นน้องหนู ดีไหมอ่ะ ไม่เอา เอาเป็นน้องกระรอก สีมันไม่ค่อยเข้าเลย อันนี้ก็ได้อ่ะ <laughs> แต่ว่ายัง เดี๋ยวเราเรียงไปก่อนละกันคุณ แล้วก็เป็นน้องหนู กับเราไม่ค่อยชอบใบบัวเท่าไหร่เลยอ่ะ เรามีอันนี้2อันนี่หว่าเฮ้ย งั้นตรงกลางตรงนี้เราเอาออก เราเอาน้องหนู เราเอาน้องหนูมาไว้ตรงกลางดีกว่าคุณ อันนี้มา2อันซ้ายขวา หรือเราเอาใบบัวไว้ตรงกลาง น้องหนู น้องกระรอก น้องกระรอกก็น่ารักนะ บันทึก อันนี้คือ หุย ดูดี มันก็น่ารักหมดแหละ <laughs> มันก็น่ารักหมดแหละ ทีนี้เราก็ได้รางวัลกิจกรรมมาส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมคุณ ก็มันวางได้แล้วก็มีสร้างได้15ครั้ง ที่ เรายังสร้างไม่ถึงอีกเหรอ แต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วคุณ <laughs> คือมันน่าจะหมายถึงอันเนี้ยได้ตอนนี้เราได้9นะคะ ใช่ไหม ที่เหลือก็คือต้องแลกกับเพื่อนอะไรประมาณนี้แหละคุณ <laughs> คืออันเนี้ยเราเพิ่งถึง9อัน แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันตอนนี้มีเท่าไหร่กี่อันเนาะ ก็30ครั้งก็คือทั้งหมดมัน มีเราแลกเปลี่ยนได้ เอ้าเพื่อน <laughs> อยากได้อันนี้เหรอ เรามี2เรามีให้หมดเลยนะเนี่ย แต่เรามีอันนี้อันเดียวอ่ะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบอะไรแล้วอยากเก็บอะไรไว้หรือมอบอะไรให้เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็เกมเพลย์ตรงนี้น่าจะประมาณนี้นะคุณ มันไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็กิจกรรมก็ เดี๋ยวเรารวมมาให้ในคลิปเดียวด้วยแหละคุณ สำหรับตรงนี้ก็เลยมันจะโหว่งๆหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้เราก็เล่นได้เหรียญมาประมาณหนึ่งแล้วนะคุณก็ คือ400เหรียญนี่คือทั้งหมดที่เราเล่นนะคะทั้งหมดที่เราเล่นคือตรงความรู้มากล้นเนี่ยคุณคือ3อันเนี่ยกระแสฝุ่นทางเหนือกลลวงหมวกลอยฟ้าแล้วก็บททดสอบแห่งเมืองหลวงเนี่ยค่ะคือได้มา400เหรียญแล้วก็รางวัลฤดูร้อนคือมันไม่ได้ มีจำนวนเหรียญนะคะมีอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะคุณก็อันนี้เชิญตัวละครอ๋อสร้างในแบบตัวละครประดิษฐ์เพื่อรับรางวัลนะคะก็ทีนี้ในส่วนนี้พอมีเหรียญมาแล้วมัน มีแบบจำลองประดิษฐ์คือมีตู้ตรงนี้มีตู้ตรงนี้นะคะตู้มหัศจรรย์แล้วก็มีตู้ตรงนี้นะคุณในส่วนของแต่ละ quest <laughs> แต่ละวันคือหน้าที่1หน้าที่2หน้าที่3นะคะก็คือมันต้องเล่นทุกหน้าเลยนะเพื่อที่จะผ่านมาเปิดตู้ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราสร้างอีก5ครั้งมา สร้าง5ครั้ง แล้ว ก็จะได้เป็นอันนี้จำนวนการสร้างที่เหลือคือ15ครั้ง แล้วอันนี้คือหมดหรือยัง ได้รับแบบจำลองอันนี้น่าจะประมาณหนึ่งแล้วมั้งคุณ ก็คือในป่าประทานพรอ๋อก็คือต้องสร้างแบบจำลองประดิษฐ์ทั้งหมด เขาน่าจะบังคับว่า30ครั้งอะไรประมาณนี้หรือเราไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนก็ได้นะคะ <laughs> เรายังไม่ได้บอกเลยว่าเราต้องการอะไรแล้วเรามีอะไรบ้างเนาะคุณทีนี้ ถ้าจะรู้ว่าเรามีอะไรบ้างคือมาดูตรงนี้นะคะ <laughs> เรามีน้องหนู2ตัวแล้วก็ มีแต่ละตัวที่แบบว่าเราจัดวางตรงนี้ได้จริงๆเราให้เพื่อนไปก็ได้นะตัวน้องหนูเนี่ย น้องหนูเนี่ยเอาไปเลย ยืนยันให้ของขวัญเพื่อนเอาไป คนอื่นเขาไม่ได้อยากได้ <laughs> คนอื่นได้กันไปหมดเรียบร้อยแล้วเหรอคือเขาไม่ได้ตั้งค่าอะไรให้ว่าจำเป็นขอตัวไหนนะคุณ ทีนี้เดี๋ยวเราขอ ของป่าประทานพร อยากไปเอาอันอื่นบ้างอะแต่เรา5ครั้งมา <laughs> มันต้องยังไงก็ต้องเล่นให้ครบ30ครั้งใช่ไหมคุณ แล้วก็ไม่มีจำนวนครั้งในการสร้างเหลือแล้วโอเคอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม เรียบร้อยหรือยังน่าจะเรียบร้อยแล้วคือ30ครั้งโอเคเราก็รับรางวัลตรงนี้ไปเลยนะคะแล้วก็ตัว ชั้นตัวของจัดวางก็น่าจะมีพร้อมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปอันต่อไปอันต่อไป <laughs> อันต่อไป วาร์ปมาตรงนี้เลยละกันคุณที่เมืองหลวงคอนเตเลชันคอนเตล่าเนี่ยแหละคุณนะคะมา นี่แน่ ได้1อันถ้วนเจ้าวินเซตอสยังได้2อันเลย <laughs> มีกล่องตรงนี้แล้วก็นี่ไงตรงนี้คือชั้นจัดวางนะคะแล้วก็มีตู้กาชา กาชาปอง มาขอ1อัน สร้าง5ครั้งอันที่1ไปแล้วก็อันที่2นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะได้ตัวนี้ซ้ำ2ตัวด้วยเหรอ <laughs> มีกี่ตัวดีตัวเนี้ย เหลือสร้างได้อีก10ครั้ง งั้นเราก็สร้างไปเลยคุณ เหลืออีก5ครั้งนะคะ แล้วก็ไปอีก5ครั้งอันนี้ไม่มีจำนวนครั้งการสร้างคงเหลืออุ้ยเราชอบนกฮูกอ่ะ <laughs> อันนี้สามารถเอาไปแลกกับเพื่อนได้นะคุณแล้วเราก็มาจัดวางแบบจำลองตรงนี้นะคะก็เลือกเอาเลยที่คุณชอบอุ้ยนกฮูกมีตัวเดียวงั้นนกฮูกน้องนกฮูกวางตรงกลางนะคะเสร็จแล้วก็เรามีปืนมา3อันเลยเหรอ <laughs> มีปืน3อันงั้นก็วางปืนอันหนึ่ง แล้วก็ วางเป็น อันบนเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นตัวนี้ แล้วก็ เราก็จัดวางไปก่อนก็ได้คุณอันนี้ก็น่ารักนะ <laughs> จัดมั่วซั่วเหลือเกิน <laughs> อันนี้1อันน่ารักดีนะคุณแล้วก็ชั้นล่างเหลือคนนี้ได้มา5ตัวเลยเหรอ บันทึกไปก่อน เราได้ดาวมาด้วยมีคนอยากได้ดาวอยู่เดี๋ยวเอาดาวไปแบ่งปัน เดี๋ยวค่อยไปแบ่งปันนอกรอบก็ได้ จริงๆถ้าเล่นจนครบหมดแล้วเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละคุณกล่องยังไม่ได้เก็บนี่ไงของที่เราต้องไปกาชาปองนะครับ ควรจะเป็นเช่นนั้นคือถ้าหมดอันนี้แล้วมันจะไปแลกกับเพื่อนไม่ได้แล้วนะคุณ <laughs> อันนี้มา5ครั้ง1ปอง เฮ้ยมีตัวตุ่นด้วย กังหันลมได้เยอะจังได้ระเบิดไหม <laughs> วิ มาคุณมาซ้ำอีกแล้วเหรอ เหลืออีก5 <laughs> น่าจะมีตัวที่เราขาดได้ไม่ครบอะไรแบบนี้ก็เอาไว้ไปแลกๆกับเพื่อนนะคะ โอเค ไหน เรามาจัดเรียง <laughs> อุ้ยได้ดาบมา2อัน เอาเป็นดาบอันนี้อันนึงแล้วก็อันนี้ธงอันนึง ชั้นล่างขอตัวตุ่นอยู่ตรงกลางค่ะ <laughs> น้องน่ารักแล้วก็เป็นกังหันลมซ้ายขวาแล้วกันนะคะ กังหันลมซ้ายขวาคนละสีเนาะแล้วก็ชั้นล่างตรงกลางเอาเป็นรถนี้ กับ ชั้นนี้เป็นรถนี้ ชั้นนี้เป็นอันนี้ไหม <laughs> มันดูไม่เข้ากันยังไงไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยเอาเป็นคนขุดดีไหมคุณน่ารักดีโอเคประมาณนี้นะครับได้คนขุดมา4คนเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวแบ่งเพื่อนบ้าง แต่อันนี้เราจะได้รับรางวัลนะคะ นี่ไงครบ คือก็จะใช้เหรียญหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะรับรางวัลให้หมดเนาะ แล้วก็ชั้นวางพวกนี้คือสามารถเอาไปวางในบ้านได้นะคะ ได้มา3อันเลยเหรอ โอ้โห ตรงนี้แลกเปลี่ยนแบบจำลอง ใครมีอยากได้ดาวกันเยอะเลยเหรอ คนนี้เอาปืนไป <laughs> ทำไมถึงอยากได้น้องหนูตัวนี้อ่ะ เราให้ปืนไปอ่ะ ให้ปืนไปอันหนึ่งนะ แล้วก็ คนเอาน้องหนูเหรอ น้องหนูเราอยากเก็บไว้น้องน่ารักอ่ะ ไม่เป็นไรเอาไปเหอะไป แล้วก็เอาดาวไปอันหนึ่งไป ให้ ตำวันนี้ เราอยากได้สีม่วงกันหมดเลยเหรอ <laughs> งั้นเราอยากได้อะไรบ้างอะคุณ เดี๋ยวไว้เราค่อยไปตั้งเองละกันคุณ มันไม่มีหัวรถจักรเหรอคุณ <laughs> เราไม่อยากได้หัวรถจักรอ่ะตรงแต่หัวรถจักรมันต้องไป ในอันนี้หรือเปล่านะ นี่อันนี้คือทั้งหมดที่มีนะคะ เพราะฉะนั้นกาชาไปเถอะคุณ ยังไงคุณก็ได้ แต่อาจจะแบบว่าอาจจะได้ไม่ครบนิดนึงนะคุณ <laughs> อยากได้กบเหมือนกันเนาะ <laughs> นกกระจอกเนี่ยก็น่ารักนกน้อยติดหนึบ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ คือกาชาไปเลยไม่ต้องกังวลว่าจะได้ไม่ครบ แต่ว่าถ้าใครมีเพื่อนเยอะอะไรแบบเนี้ย ก็จะแลกได้อันที่เราอยากได้นั่นแหละคุณ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ นี่อะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่นได้ไหมล่ะอันเนี้ย โทษ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ